และก็ไล่ถึงจุดอ่อนจุดแข็งในการดำเนินการ ผมจึงถือว่ารายงานฉบับนี้เนี่ยเป็นรายงานที่ ถือเป็นความจริง เป็นเหตุผลของการตาย เก้าสิบสอง ศพทำไมบอกเพียงว่าทหารคนตาย สิบสาม คนนี่จากรายงานของของสอชนะสอชรายงานว่า คนตาย อย่างน้อย สิบสาม ศพนี่ตายเพราะทหารฆ่า และก็ยังไม่มีการเอาทหารขึ้นศาลอันนี้คือรายงานของคอปนะฮะ อันที่สองก็คือว่า มีอำนาจอื่นแทรกแซง มีการสั่งการมาจากที่อื่นไม่แน่ใจว่านายกอภิสิทธิ์นี่เป็นเพียง ผู้ที่แสดงละคร ว่าตามอำนาจที่สั่งมา อย่างนั้นใช่หรือไม่อันนี้สชตอบได้ อันที่สามก็คือว่าในการดำเนินคดีคราวนี้เนี่ยคนเสื้อแดงต่างๆที่ถูกจับเนี่ย ตกเป็นเครื่องมือของ ดี เอส ไอ ซึ่งเป็น หน่วยงานที่มาเป็นเครื่องมือของรัฐบาลอภิสิทธิ์กับรัฐบาลของสุเทพเทือกสุบรรณ ดี เอส ไอ ได้ทำตัวเป็นคู่ขัดแย้งกับคนเสื้อแดงโดยตรงไม่ใช่หน่วยงานที่จะมารักษาความยุติธรรม จำได้ว่าสมัยคนเสื้อเหลืองยึดทำเนียบยึดสนามบินเนี่ยให้ให้ตำรวจดูแล แต่คราวนี้ให้ ดี เอส ไอ ดูแลแตกต่างกัน
ก็เป็นหนึ่งในในยุทธการสิบสองก
เป็นยุทธการที่เขาเตรียมการไว้แล้วนะครับวันนี้ก็การที่ไม่ได้รับการประกันตัวก็เป็นเป็นเช่นเดียวกันแต่ที่สำคัญคือข้อสี่ ศาล ไม่สนใจปัญหาทางการเมือง ไม่สนใจบริบททางการเมือง แล้วก็ตัดสินไม่ให้ประกันตัวคนเสื้อแดงจนกระทั่งวันนี้นะครับ วันนี้ข้อเสนอของคอปก็คือว่าให้มีการปล่อยตัว ผู้ที่ถูกจับ ไม่ให้ประกันตัว แม้แต่คุณจตุพรพรหมพันธ์คุณนิสิตสินธุไพรและพวกจำนวนหนึ่งวันนี้ก็ยังถูกขังในศาล ผมคิดว่าทั้งหมดทั้งหลายนี่เป็นการวางแผนค่อนข้างจะชัดเจน เดี๋ยวเรามีอีกตั้งหลายข้อท่านเรืองไกรในรายงานของ ฝ่าย ของกรมยุทธศึกษาทหารบกนะครับใช้ ชื่อนามปากกาว่าหัวหน้าควงเป็นคนเขียนรายงานในเอกสาร วารสารเสนาธิปัตย์ฉบับที่ ห้าสิบสี่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่อยากจะนำมาวิเคราะห์กันในวันนี้ว่า มันจะนำไปสู่ความยุติธรรมในอนาคตได้อย่างไร ขอพักสักสองนาทีเดี๋ยวกลับมาครับสักครู่ครับ สลิมเฮอร์บัลแคปซูลหรือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชาย ทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อไม่มีผลข้างเคียงไม่มวนท้องทำให้เอวท่านเล็กลงทั้งหญิงและชายขับถ่ายเมื่อไขมันในลำไส้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดเจ็ดวันแล้วท่านออกกำลังกายควบคุมอาหารราคารวมค่าส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม สี่
เพลิงไหม้อัคคีภัย ไฟฟ้าดูด ไฟฟ้าช็อต อุบัติเหตุที่เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ไฟฟ้ารั่ว ไฟฟ้าเกินกำลัง อุบัติเหตุที่คาดไม่ถึงเหล่านี้ ป้องกันได้ด้วย Consumer Unit ทู in วัน ตู้ควบคุมวงจรไฟฟ้าอัตโนมัติ พร้อมเครื่องตัดกระแสไฟฟ้าดูด ไฟฟ้าช็อตในเครื่องเดียวกัน ติดตั้ง Consumer Unit เพื่อชีวิตปลอดภัย Consumer Unit ทู in วัน สินค้าคุณภาพ ผลิตตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม มอก ภายใต้สัญลักษณ์ Home Security ชีวิตปลอดภัยเมื่อใช้ Home มีวางจำหน่ายที่ร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วประเทศ
ราศีใดมีเกณฑ์ได้ลาภก้อนโตแล้วราศีใดกำลังจะมีเนื้อคู่จะใช่ราศีของคุณหรือไม่ฟังคำตอบได้ทั้งสิบสองราศีโทร
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สามห้าศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สามห้าศูนย์
ฟันธง
ถ้าคุณต้องการให้วันหยุดวันพักผ่อนของคุณเป็นวันพิเศษ ถ้าคุณต้องการสัมผัสกลิ่นอายของธรรมชาติ สดชื่นกับอากาศบริสุทธิ์ท่ามกลางสายหมอกยามเช้า สนุกสนานกับการล่องแก่งพายเรือคายักและอีกสารพัดกิจกรรมยามบ่าย ดื่มด่ำกับบรรยากาศโรแมนติกแสนประทับใจยามเย็น ทุกช่วงเวลาของคุณมีค่าสำหรับเราที่หลุบพยารีสอร์ท หลุบพยารีสอร์ท รีสอร์ทสวยท่ามกลางหุบเขาและสายน้ำ พรั่งพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน บ้านพักหลากสไตล์หลายขนาด ห้องประชุม ห้องสัมมนา ห้องจัดเลี้ยง หลุบพยารีสอร์ท พร้อมจะรองรับทุกความต้องการของคุณ หลุบพยารีสอร์ทกาญจนบุรี รีสอร์ทเพื่อการพักผ่อนของคุณ
กลับมาช่วงที่สองของรายการมองไทยมองเทศกับกระผมวิบูลย์แช่มชื่น ท่านผู้ชมครับรายการมองไทยมองเทศมีทุกคืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มครึ่งโดยประมาณถึงห้าทุ่มครึ่ง ดึกหน่อยครับพวกเราเป็นเพื่อนคนนอนดึกในเรื่องการบ้านการเมือง วันนี้ผมกับท่านเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ได้มาสนทนากันเกี่ยวข้องกับเรื่อง การเสียชีวิตของคนเก้าสิบสองศพ ซึ่งเกิดเหตุตั้งแต่วันที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสามจนถึงวันที่สิบเก้าพฤษภาคม การตั้งคำถามกันคราวนั้นเนี่ย ก็คือเกิดจากเหตุผลเรื่องการเมืองความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ระหว่างคนสองกลุ่ม ถ้าตั้งตามบางกอกทูเดย์วันนี้เขาบอกว่ากลุ่มเอาทักษิณกับกลุ่มไม่เอาทักษิณเขาตั้งไว้อย่างนั้น <laughs> วันนี้ก็ยังกลายเป็นประเด็นอยู่ พอคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรขึ้นมานี่ผมก็แน่ใจว่าคนที่คิดอย่างนั้นอยู่ก็มีมาก แต่ก็เป็นกลุ่มคนที่ อยู่ตรงกันข้ามกับพี่น้องประชาชนที่ได้แสดงออก จากการเลือกตั้งเมื่อวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมาว่าเขายังเอาประชาธิปไตย เขายังเอาคุณทักษิณอยู่ บ้านนี้เมืองนี้เป็นปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองการปกครองเป็นเรื่องของระบอบที่ไม่ใช่ประชาธิปไตย ตรงกันข้ามกับความต้องการของประชาชน การแสดงออกของคนเสื้อแดงจำนวนหนึ่งการแสดงออกของประชาชนคนเสื้อไม่มีสีก็ตามจำนวนหนึ่งก็คือว่า อยากจะให้การเมืองการปกครองนี่เป็นไปตามหลักสากล ซึ่งมันไม่ใช่ในอดีตที่ผ่านมาเป็นเวลากว่าเจ็ดสิบกว่าปี วันนี้ประชาชนได้แสดงอำนาจได้แสดงออกให้เห็นแล้วว่าเขาต้องการอะไร เพราะฉะนั้นคนที่ถืออำนาจอยู่วันนี้ถ้าหากฟังอยู่ ผมก็อยากให้ท่านตระหนักถึงว่าปัญหาของประเทศไทยนี้ คือความต้องการของประชาชนเนี่ย ไม่ใช่ของเขาในอดีตที่ผ่านมา วันนี้ประชาชนได้แสดงออกสามกรกฎาคมว่าเขาต้องการอะไร แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เป็นหลักฐานของความขัดแย้ง ก็คือเหตุที่เกิดขึ้น และก็ทำให้คนเสียชีวิตเก้าสิบสองศพระหว่างสิบเมษายนถึงสิบเก้าพฤษภาคม ท่านเรืองไกร ลีกิจวัฒนะได้นำเรื่องนี้เสนอไว้ในบางกอกทูเดย์ แล้วหนังสือพิมพ์โลกวันนี้ วันศุกร์โลกวันนี้วันศุกร์เป็นหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์ นะครับ หน้าปกเป็นอย่างนี้ครับ ก็แสดงถึงผลการเลือกตั้งสองร้อยห้าสิบบวกบวกสุดท้ายก็เป็นสองร้อยหกสิบห้าในส่วนของพรรคเพื่อไทย แล้วก็ประชาธิปัตย์หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเสียง วันนี้รัฐบาลใหม่ก็ ว่าที่นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็กำลังดำเนินการจัดตั้งกันอยู่ผมก็คิดว่า คงจะเป็นเรื่องท้าทายกับนายก ยิ่งลักษณ์อยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ในประเทศที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความปรองดองก็ถือว่าเป็น นโยบายแรกๆที่สื่อที่ประชาชนให้ความสนใจมากคุณยิ่งลักษณ์ก็ตอบว่า จะแก้ไขไม่แก้แค้น ลองดูให้ดีครับว่าจะเกิดขึ้น อย่างไร ส่วนที่สองที่น่าสนใจท้าทายเหมือนกันเรื่องต่างประเทศ ตัวอย่างที่เกิดขึ้นจากการทำงานของคุณสุวิทย์คุณกิติในเรื่องกรณีมรดกโลก ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ท้าทาย รัฐบาลของนายกยิ่งลักษณ์เช่นเดียวกันผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากพันธมิตร คนกลุ่มหนึ่งนะครับที่ ที่ใช้เรื่องแนวทางต่างประเทศใช้เรื่องเอ่อความรักชาติหรือความหลงชาติเนี่ย ยกเอาเรื่องปราสาทพระวิหารซึ่งศาลโลกได้ตัดสินให้เป็นของกัมพูชาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า มาเป็นเรื่องในการชุมนุมไล่รัฐบาล สมัครสุนทรเวชคราวนั้นคงจำได้นะครับรัฐบาลสมัครก็มีรัฐมนตรีต่างประเทศชื่อว่านพดลปัทมะ คุณนพดลปัทมะแค่ไปรับรู้รับทราบว่า กัมพูชาต้องการที่จะเอาปราสาทพระวิหารเนี่ยไปจดทะเบียนเป็นมรดกโลกกับยูเนสโก สุดท้ายก็ มาฟ้องศาลปกครอง มาฟ้องศาลสุดท้ายบอกว่ารัฐบาล สมัครทำถูกไหม สุดท้ายสิ่งที่เป็นเอกสารของคุณนพดลบอกว่าทำให้ไทยเสียดินแดนนั้นศาลรัฐธรรมนูญมาตัดสินว่า ทำไม่ได้
เป็นสนธิสัญญา
เป็นส่วนที่สัญญา แต่ว่า มันไม่ได้เกิด ให้เสียดินแดน คงจำได้นะว่าเขาบอกว่าอาจจะ อาจจะทำให้เสียดินแดนอันนั้นคือศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคราวนั้น สุดท้ายหลังจากศาลปกครองได้คุ้มครองศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินก็ทำให้คุณนพดลปัทมนิลาออก หลังจากนั้นเป็นต้นมาความระหองระแหงการปฏิบัติการระหว่าง การเมืองระหว่างประเทศไทยกัมพูชาก็เกิดขึ้นถึงขั้นมีการแลกเปลี่ยนกระสุนกัน ผมก็คิดว่าเป็นเจตนา ของการสร้างเรื่องที่เกิดขึ้นจากพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยคราวนั้น ตอนนั้นพลังประชาชนเป็นรัฐบาลก่อนถูกยุบ ก็ ผมผมผมย้อนหลังไปนิดหนึ่งก็คือว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ย คุณ รัฐมนตรีต่างประเทศปัจจุบันชื่อกสิทธิ์พิรมเนี่ยเขาเป็นพันธมิตรเขาไปขึ้นเวทีพันธมิตร อาหารดีดนตรีไพเราะเนี่ยคงเป็นเป็นวลีที่คนรู้จักกันทั่วไปที่มีการยึดสนามบิน สุดท้ายคุณกสิทธิ์พิรมเนี่ย ก็ได้เข้ามาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศในรัฐบาลอภิสิทธิ์ ตอนที่ไปอภิปรายขึ้นเวทีพันธมิตรนี่เขาด่าฮุนเซนแหลกลานหมดโดยความหยาบคายอะไรต่างๆนี่ซึ่งคนเขมรกับคนไทยนี่เขาดูทีวีช่องเดียวกัน ฟังรู้เรื่อง เพราะฉะนั้นความรู้สึกต่อรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยเนี่ยจึงไม่มีทางที่จะทำให้ทัศนคติต่อรัฐบาลอภิสิทธิ์ดีขึ้นได้จากกัมพูชา หลังจากที่ นายกฮุนเซน ได้ตั้งอดีตนายกทักษิณชินวัตรเป็นที่ปรึกษา หลังจากนั้นเป็นต้นมารัฐบาลอภิสิทธิ์ถอนทูตกลับเลยเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งพัฒนามาจนถึงวันนี้สุดท้ายเกิดกรณีเรื่อง เรื่องศาลซึ่งตัดสินกันคราวหน้านะครับกัมพูชาตัดสินเรื่อง สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเนี่ยว่าจะบริหารจัดการอย่างไรเรื่องปราสาท สุดท้ายวันที่ สิบแปด กรกฎาคมจะมีการตัดสินศาลโลกอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวข้องกับมติ เมื่อเดือนเมื่อปี
ปีสองพันห้า
สองพันห้า อันนั้นก็คือสิ่งที่ที่เป็นมาในอดีต
สองพันห้าร้อยห้า สองห้าสอง
ผมคิดว่าเรื่องนี้ ไทยไปถอนตัวจากมรดกโลกเนี่ยผมคิดว่าไม่ชอบอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัว เป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขเป็นเป็นอย่างยิ่งอันนี้มองมองเทศไปเรื่องเดียว
ครับ
ในส่วนที่เป็นวาระของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร กลับมาที่เรื่อง ยุทธการสลายม็อบ ราชประสงค์ ผมคิดว่าเรื่องนี้น่าสนใจท้าทายยิ่งกว่า พระวิหาร ปราสาทพระวิหาร ผมผมเรียนเรื่องเรื่องแรกเป็นเพียงเพียงเรื่อง political will ที่ทหารอ้างว่า เป็นยุทธการที่สอดรับกับนโยบายของรัฐบาล มีคำสั่งนายกรัฐมนตรีชัดเจนเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เอ้ย ห้าสิบสาม นะ ห้าสิบสาม ถูกต้อง
ห้าสามครับ
เรื่องที่สองเนี่ย ได้มีการวางแผน เป็นขั้นตอน ฝ่ายกองทัพมีเสรีในการปฏิบัติตามปฏิบัติการตามกรอบเวลา ไม่ถูกกดดันด้วยเรื่องเวลา หมายความว่าไง
หมายความว่าช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยมีการประกาศให้ เป็นวันหยุดราชการ
โอ้
เขียนไว้เขียนไว้เสร็จบอกบอกบอกชัดเจน
ก็คือ วันนั้นที่ท่านเรืองไกรกับคณะสมาชิกวุฒิสภาวันที่
อ่า
สิบแปด ผมจำได้
อ่าอ่า
ไปเจรจาเนี่ยเขาบอกว่าการเจรจาไม่ใช่ ไม่ใช่เป้าหมาย เป้าหมายเขาคือต้องการสลาย
เขาเขากำหนดยุทธศาสตร์ยุทธการและยุทธวิธีเสร็จหมดแล้ว
นะ เพราะฉะนั้นเขาไม่สนใจว่า
คือคำสั่งว่าออกสิบสองแล้วเนี่ยเพราะนั้นวุฒิสภาไม่เคยรู้เรื่องเนี่ย
สวจะไปบอกว่า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงกำลังเจรจาอยู่
ไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยนะครับ
เพราะว่าตอนนั้นไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม
ไม่รู้แล้วนี่นี่เท่ากับว่าการทำหน้าที่ของของรัฐบาลเนี่ยยังปกปิดต่อรัฐสภาด้วย
อืม
ชัดเจนไหมฮะ
วันนั้นพลเอก
เลิศรัตน์
เลิศรัตน์รัตนวานิชกับคณะ
นะ ครับ ก็ไปคุยไปอะไรคุยกับทางแกนพันธมิตรคุยกับรัฐบาลก็คิดว่าเรียบร้อยแล้ว
อ่า
นะครับ
เพราะว่าเขา
แต่เราเพิ่งมารู้ทีหลังว่าคำสั่งนี้นะครับนายกรัฐมนตรีเห็นชอบไว้ตั้งแต่สิบสองพฤษภา
อืม
mission นี้ต้อง possible
โอ้
เพราะว่าสิบเมษาเป็นบทเรียน จำได้ใช่ไหมคุณอภิสิทธิ์มามาบอกเพิ่งมาบอกที่ราชประสงค์เนี่ยนะฮะตอนหาเสียงว่าคืนนั้นร้องไห้ทั้งคืน
เขาถือว่า ครับ สิบเมษา
แสดงว่าเมื่อสิบเมษาไม่ possible ใช่ไหม impossible ใช่ไหม
เจ็บปวดมาก
เจ็บปวด ไอ้สิบเก้าพฤษภานี่คือเป็นการแก้แค้นใช่ไหม
เออแน่นอน
นโยบายเนี่ยนะคุณปูมาบอกคุณยิ่งรักษณ์เนี่ยนะเข้ามาแก้ไขไม่แก้แค้นแต่ถ้าเราเอาสิบเมษากับสิบเก้าพฤษภาเนี่ยเราจะมองได้ไหมว่า
อืม
งานนี้เป็นการแก้แค้นไม่ใช่งานแก้ไข
สิบเก้าพฤษภาคือการแก้แค้นวันที่สิบ
แก้แค้นของวันที่สิบ เมษาใช่หรือไม่
นั่นคือศพแรกก็คือเสือแดง
นี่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 ไม่ทราบนะฮะก็ก็อยู่ที่ว่า
คนที่สองก็คือ อ่า
บทความนี้อยู่ในวารสารของกองทัพบก
อืม
ไม่ใช่เป็นบทความที่โพสต์กันในเว็บนะ
ใช่ใช่
นะครับมีแหล่งที่มามีเลขวารสารชัดเจนนะฮะมันเป็นข้อมูลอย่างดีที่จะนำไปสู่ความเป็นจริงความยุติธรรมได้นะครับ
อ่า อันนี้คือเอกสารต้นฉบับท่านผู้ชมครับผมคิดว่า
ที่พิมพ์ออกมาจากเว็บไซต์ของเขาเลยใช่ไหมฮะ
ถ้า ถ้ากล้องจับก็คงจะมองเห็นว่านี่คือเอกสารที่ ค่อนข้างจะ มีคุณค่าต่อ การเสนอความจริง ผมเรียนว่าวันนี้ คอปใช่ไหมของท่านอาจารย์ดรคณิต ที่มองหาความจริงอยู่ผมก็อยากให้เชิญ เจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกกับทีมงาน ที่ได้เตรียมการเรื่องนี้ไว้ค่อนข้างละเอียด ความจริงก็พอทราบว่าอย่าง sniper เนี่ยจำได้ว่าเบิกไป สองพัน สามพัน สามพัน ลูก มันเป็นกระสุนที่ใช้ยิงทีละนัด
หนึ่งนัดต้องได้หนึ่งศพ
หนึ่งนัดหนึ่งศพแล้วก็แม่น
เป็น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 หลักการอยู่แล้ว
ระยะหวังผลคือหนึ่งกิโลเมตรครึ่ง หนึ่ง
ในระยะปลอดภัยเนี่ยฮะคือใช้ระยะสี่ร้อยเมตร
พันห้าร้อยเมตร
นั่นก็คือทำทำเป็น
ฮะ
killing zone นะครับหรือระยะใช้กระสุนจริงคือป้องกันไม่ให้ศัตรูเข้ามา
อ่า ครับ
แต่นี่ประชาชนด้วยกัน ประชาชนไทยของเราเอง
มีการใช้ sniper เวลา หัวหน้านายทหารจะไปเยี่ยมลูกน้องเนี่ยเขาบอกว่ามีฝ่าย
อ่า
sniper เป็นผู้คุ้มกัน
ใช่ครับ
ให้ยิงได้ถ้าหากว่าพบว่ามีใคร คิดว่าใครถืออาวุธอยู่ เพราะฉะนั้นนั่นก็คือทำให้เกิดการตายมากพอสมควร ถ้าในดูในถ้ากล้องจับนะครับ ได้มีการยึดตึกสูงเช่นตึกชื่อว่าตึกเคี่ยนหงวน
เคียนหวนก็อยู่ตรงเส้นทางที่ถนนวิทยุเข้ามานะฮะ
อยู่ตรง วิทยุนะฮะตรงตรงแยกหน้าสวนลุมเข้ามาหน่อยหนึ่ง
ก่อนก่อน ก่อนจะเข้าถึงสวนลุมตัดตัดกับสารสิน
ตรงไฟแดงก่อนถึงสวนลุม นะฮะ
นะครับคือเข้าสามเส้นทางราชปรารภแล้วก็สีลม
ใกล้ๆตลาดหลักทรัพย์เก่า
ถูกต้อง
ถนนสารสินตรงไหนครับ
ก็เส้นที่ตัดอยู่ขนาบสวนลุม
เรียกว่าถนนสารสิน
ครับคือคือการปิดล้อมเนี่ยชัดเจนว่า
คือระหว่างจาก ราชดำริมาที่มาที่วิทยุ
ถูกต้อง
ตรงนั้นคือสารสิน
ครับเพราะถ้าอ่านรายละเอียดแล้วเนี่ยนะการกระชับพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยครับเป็นการรบเต็มรูปแบบจริงๆแล้วก็รบกับคนที่ไม่มีตัวตน
นะฮะ ครับ
เรา
ที่อ้างว่าห้าร้อยห้าร้อยผู้ก่อการร้าย
ประสิทธิภาพของทหารไทยนี่รบกับคนห้าร้อยคนกลางเมืองที่กระชับหมดแล้วแล้วหายไปได้ไง ไอ้ตรงนี้สิครับอยากให้คอปเนี่ยนะครับไปไปตรวจสอบหน่อย
คือ ปีสามสี่สามห้า ถ้าพี่น้อง ทหารบอกว่าทัศนคติของประชาชน ต่อทหารเป็นลบเนื่องจากการปฏิบัติการที่รุนแรงของท่าน ผมก็คิดว่า มันก็ให้อภัยได้ลำบากในแง่ที่ว่าปีนี้เนี่ย ยุทธการที่ท่านวางไว้เพื่อทำให้คนเสียชีวิต ซึ่งเขาบอกว่าการเสียชีวิตเก้าสิบสองศพเนี่ย เป็นการเสียชีวิตน้อยเกินคาด นั่นก็คือมีความตั้งใจที่จะทำให้ คนเสียชีวิตมากกว่านี้เพื่อที่จะ ให้การชุมนุมนั้นสลายไปให้ได้การเจรจาไม่ใช่ยุทธศาสตร์ สมาชิกวุฒิสภาตอนที่ท่านเรืองไกรเข้าไปนั่งเจรจาอยู่ที่ราชประสงค์ ไม่ใช่ความต้องการของทหาร เขาต้องการกำจัด เรื่องนี้ไม่มีใครทราบเพราะฉะนั้นวันนี้เจตนาตรงนี้เนี่ย เป็นที่น่าแปลกใจว่าเมื่อมีการตั้งใจจะฆ่าจะยิงกันถึงขนาดนี้เนี่ย และก็เป็นที่รับรู้ของนายกรัฐมนตรีที่ชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เป็นที่รับรู้ของนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้อำนวยการสอช แต่วันนี้พี่น้องประชาชนจะไม่เคยได้ยินคำขอโทษ เคยมีคำว่าเสียใจ อยู่ครั้งหนึ่ง ตอนไหนครับตอนที่คุณอภิสิทธิ์ไปหาเสียงที่อำนาจเจริญ เดี๋ยว ผมผมไม่แน่ใจว่าผมผมอ่านรายงานตรงไหนท่านเรืองไกรก็อาจจะจะเคยได้ยินข่าวนี้อยู่พอสมควรว่า มีคุณแม่ของคนหนึ่งที่ลูกชายเสียชีวิตที่บ่อนไก่ ได้ วิ่งเข้ามาหาคุณอภิสิทธิ์ที่อำนาจเจริญ บอกว่า ทำไมลูกฉันตายใครฆ่า คุณอภิสิทธิ์ก็บอกว่า เสียใจ สื่อก็นำมาเขียนบอกว่าเป็นครั้งแรกที่สื่อได้ยินคำว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้ยินคุณอภิสิทธิ์พูดว่า เขาขอโทษ ในเรื่องนี้แต่อย่างใด อันนั้นคือคำของสื่อ ผมก็ไม่แน่ใจว่า เรื่องนี้จะสามารถกระทำได้โดยรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือไม่ ความจริงไม่จำเป็นต้องเป็นรัฐบาล นั้นที่ต้องกล่าวคำขอโทษ ผมจำได้ว่าตอนที่ คุณสุรยุทธ์จุลานนท์ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์มาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้มีการไปขอโทษคนที่ ที่กรือเซะ ซึ่งก็คือการปฏิบัติการของทหารเช่นเดียวกัน ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าคราวนั้น เป็นการสั่งการชัดเจนจากนายกรัฐมนตรีที่ถูกกล่าวหาว่า มีการสั่งการอย่างไรหรือไม่เพราะว่าการสืบสวนสอบสวนวันนั้นก็ไม่ชัดเจน เอาเถอะ วันนี้เดี๋ยวผมหารายงานตรงนั้นไม่เจอ ถ้าหาเจอแล้วจะมาเรียนท่านอีกทีหนึ่ง ตรงนี้เป็นเป็นเรื่องที่ มีคนข้องใจคุณอภิสิทธิ์หลายเรื่อง เป็นเรื่องที่เขา เขาได้แถลงไว้เมื่อวันที่วันศุกร์ก่อนเลือกตั้งที่มีการชุมนุมที่ที่ราชประสงค์
ครับ
ที่ขอสองเรื่องก็คือหนึ่ง คุณไม่ได้แมนเดต ไม่ได้เสียงข้างมากในระบบบัญชีรายชื่อ ห้ามไปนิรโทษกรรมให้ใครนะ อันที่สองก็คือว่าให้ดูแลปัญหาเรื่องเศรษฐกิจของประเทศให้ดี แทนที่จะบอกเพียงว่าอ้าวประชาธิปัตย์แพ้ เราจะขอเป็นฝ่ายค้านขอให้ร่วมมือกับรัฐบาลจะขอร่วมมือกับรัฐบาลเพื่อทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนไม่พูด ไปมุ่งแต่เรื่องคุณทักษิณอย่างเดียว พูดเองหรือว่าใครสั่งให้พูด เมื่อกี้ถามเรื่องที่สองเรื่องเงื่อนเวลา ถามท่านเรื่องกันเรื่องที่สาม การปฏิบัติการข่าวสาร นับว่าเป็นผลระดับยุทธการ ทั้งในส่วนการสร้างขวัญและกำลังใจของฝ่ายปฏิบัติการ และเป็นการลดขวัญกำลังใจของกองกำลังไม่ทราบฝ่าย แปลว่าไง นั่นก็คือเรื่องข่าวสาร
ก็เรื่องที่ปิดเว็บเนี่ยนะ <laughs> ปิดเว็บปิดอะไรแล้วก็ปิดกั้นการนำเสนอข่าว
ปิด อ๋อปิดเว็บ ปิดเว็บ นะฮะ ครับ
นะครับ
ข้อสี่ ความสำเร็จของการปฏิบัติงานคราวนี้ ด้านการข่าว ในพื้นที่กลุ่มนปช ก็แปลว่าได้มีฝ่ายทหารได้เข้ามาร่วมชุมนุม อยู่ในกลุ่มนปช แล้วก็ ยกตัวอย่างกรณีการใช้หน่วยสไนเปอร์ของทุกกรมกอง ของทุกกรม โดยเฉพาะในพื้นที่ตึกสูงตามเส้นทางถนนวิทยุและถนนสารสิน ในที่นั้นก็คือว่าฝ่ายสไนเปอร์ของทุกกรมของหน่วยทหารนี่ได้ไปยึดพื้นที่ตึกสูงไว้แล้ว
ตึกบางกอกเคเบิลกับตึกเคียนหงวน
บางกอกเคเบิลนี่ผมผมไม่มั่นใจว่าตึกไหนแต่ว่าท่าน
ข้าง เอ ยู เอ ฮะ ตึกที่อยู่ข้าง
ครับ
เอ ยู เอ ก็เรียกตึกบางกอกเคเบิล
ผมรู้ว่าเคียนหงวนคือตรงหัวมุมตรงฮะ
เอ่อเคียนหงวนคือตึกที่อยู่ทางวิทยุที่ตลาดหลักทรัพย์เก่า
ใกล้ๆตรงนั้น
ครับอันนั้นเป็นการปิดปิดล้อมพื้นที่
ทาง ทาง ตรงหัวมุมของของสารสินตัดกับวิทยุกับ
ถูก ถูกต้อง
โอเคครับ ก็หมายความว่า มีการใช้หน่วยสไนเปอร์ไปยึดถ้าผมดูตามรูปตามรูปหนังสือ
คือคือในยุทธศาสตร์เขาใช้คำว่า
นี่คือหน่วยสไนเปอร์
สูงข่ม เป็นภาษาของเขา
สูงข่ม
สูงข่มคือสูงกว่าและข่มลงมานะครับเพื่อข่มคนข้างล่างได้เพราะฉะนั้นเป็นเป็นยุทธศาสตร์ของของ
อ่า ใช้คำนั้นเนี่ย